สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอิ๋มนะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ พบกับช่อง YouTube นะคะ Toyota Car by เซลล์อิ๋มนะคะ วันนี้นะคะอิ๋มมาพร้อมกับรถคันนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นรถ Yaris นะคะ 5 ประตู ปีล่าสุดเลยคือ 2023 นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่จากตัวเดิมนะคะ ซึ่งตัวที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปเลยก็คือจะเป็นรุ่น Premium S นะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 694,000 บาทนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะพิเศษไปกว่านั้น ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวหลังคาดำ ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเพิ่มเงินได้อีก 5,000 บาท ก็จะเป็นอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าชอบเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็จะเพิ่มไปอีก 7,000 บาทนะคะ ซึ่งราคาของแต่ละสีจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวอิมจะพาคุณลูกค้านะคะ มาชมภายในรถกันค่ะว่าในรุ่นท็อปตัวนี้ที่เป็นสีแดงเบาะสีแดงแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในของตัว Yaris รุ่นนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ เบาะนะคะจะมีเป็นแบบทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้แบบนี้ให้นะคะ พร้อมกับด้ายแดงนะคะ เดินเส้นด้ายอย่างละเอียดสวยงามมากเลยนะคะโอเค เป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งจะมีการเบาะจะเป็น two-tone ก็คือจะตัดกับในส่วนของสีเทาเข้มแบบนี้นะคะ อันนี้ซึ่งจะเป็นตัวท็อปนะคะ ภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ระบบเกียร์ของเราจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้นะคะ ฐานเกียร์เป็นสีดำเงานะคะ ส่วนเบรกมือเรายังจะเป็นเบรกมือแบบปกตินะคะ พร้อมกับที่พัก แขนตรงนี้ให้กับผู้ขับนะคะ และมีช่องเก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ โอเค ส่วนหน้าจอของเราตรงนี้นะคะ หน้าจอจะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อง่ายมากนะคะ ส่วนแอร์นะคะ ตรงนี้แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ โอเค ซึ่งสวยงามมาก มีเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีพร้อมกับตัวกล้องบันทึกภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ และรถคันนี้นะคะ จะมีเป็นตัวกล้อง 360 องศานะคะ เวลาคุณลูกค้าถอยจอดนะคะ จะสามารถมองเห็นสิ่งที่กีดขวางรอบข้างรถได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ และกระจกมองหลังนะคะ ตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้าง เวลาคุณลูกค้าขับรถตอนกลางคืนนะคะ เขาจะทำงานอัตโนมัติโดยการปรับแสงให้ถนอมสายตาไม่แยงตาหรือทำให้เราแสบตานะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยนะคะ กระทัดมือมากนะคะ ตัวนี้ และยังมีปุ่มเป็นควบคุมการโทรเข้าโทรออกนะคะ บนพวงมาลัยเลยนะคะ ปรับเสียงเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกดดูในส่วนของข้อมูลการขับขี่หน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ รถคันนี้ระบบการสตาร์ทเป็นแบบ Push Start นะคะ Smart Entry นะคะ ภายในด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ รถ Yaris คันนี้นะคะ ซึ่งวิธีการพับเบาะนะคะ ง่าย ๆเลยนะคะ เบาะเดี๋ยวอธิบายเบาะก่อนเนาะ เบาะจะเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับสีเทาเข้มแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตสวยงามนะคะสำหรับนะคะ ลูกค้านะคะที่มีการบรรทุกสัมภาระเยอะนะคะ สามารถพับเบาะได้ ส่วนตรงนี้สามารถพับแบบ 60-40 นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวอิมสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวอิมขออนุญาตพับฝั่งนี้ให้ดูนะคะ วิธีการพับเขาจะมี ปุ่มตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า กดนะคะ กดแล้วก็พับเบาะได้เลย ตรงนี้อาจจะติดตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวอิมขออนุญาตเลื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ตัวนี้ก็จะพับเรียบแบบนี้นะคะ ซึ่งอีกฝั่งนะคะ ก็จะเป็นวิธีการพับเหมือนกันเลยนะคะ เพื่อเพิ่มในเรื่องของพื้นที่การเก็บสัมภาระให้กับคุณลูกค้านะคะ บรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ภายในวันนี้อิมพามาดูภายในเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแคมเปญการออกรถกันค่ะ โอเคค่ะ อิมพาไปชมภายในตัวรถของตัว Yaris Premium S ตัวนี้รุ่นท็อปตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูในเรื่องของแคมเปญการออกรถกันนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถออกได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพียงแค่เงื่อนไข ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ อายุงาน 2 ปีขึ้นไปนะคะ หรือเป็นผู้จัดการที่อายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะคะ รับเงินเดือนผ่านการโอน มีสลิปคาร์บอนนะคะ และหนังสือรับรองการทำงาน ตัวนี้สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่มีการครอบครองรถยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ทุกยี่ห้อเลยนะคะ ครอบครองมาแล้ว 2 ปีนะคะ สามารถที่จะใช้แคมเปญนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือคุณลูกค้ามีงบน้อยในการออกรถ เราสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 5% หรือ 25% แล้วแต่กำลังของคุณลูกค้าเลยนะคะ ส่วนดอกเบี้ยอิ่มมีดอกเบี้ยให้พิเศษนะคะสำหรับช่วงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจในส่วนของตัว Yaris ตัวนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามอิ่มหรือโทรหาอิ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอิ่มทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ เบอร์อิ่มนะคะจะเป็น 085 นะคะ 594 2965 สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อแนะนำใด ๆ เพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้อิ่มนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อิ่มขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมนะคะในส่วนของการรีวิวรถยาริสคันนี้ของอิ่มนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ลูกค้าสามารถกดไลค์นะคะ กดแชร์และติดตามให้อิ่มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อิ่มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ